มักเลยนี่ของโปรดค่ะทุกคนหอยโข่งค่ะหอยโข่ง
อืม นี ดูดูดูออกมาอย่างนี้เลยครับ อันนี้เป็นเนื้อหอยนะครับ
จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ
เอาแล้วก็ไป อื้อหือกรุบกรุบไหม
ก็ กรุบ
อืม
ที่รักคือหูว่าฉันมากินอย่าง
มักหยัง
คบกันมาสิบสองปี
เธอมักกุ้ง <laughs> เฮ้ย นี่มันต้องอันนี
เออ้ มักเลยนี่ของโปรดค่ะทุกคนหอยโข่งค่ะหอยโข่งผู้ใดมากินคือดาวแน่คอมเมนต์มาเด้อ
อืม นี เออ นี่นี่นี่ หอยหน้าบานเฮ้า
เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่
มามาเคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่ โอ้ยดูเนื้อนี่ครับ โอ้
อันนี้ค่ะนี่
ดูครับ ออกมาอย่างนี้เลย
จิ้มกับน้ำจิ้มลงไปเลยจ้ะ
นี่ครับ จิ้มแบบนี้
อู้คิดฮอดบ้านเฮาเนาะหอยโข่งเนาะ
ใครใครเคยกินหอยโข่งครับ คอมเมนต์หน่อย
อาหารบ้านๆเฮาค่ะอีสานเฮาค่ะ
เออ
มันหนึบๆดีอ่ะแซ่บ
เป็นยังไง เป็นยังไง
หอยเขาโตใหญ่แห้งเลย
<laughs>
มันออกหนึบๆหนึบๆค่ะทุกคน
อ่า
มันเด้งมันเด้งเอวจะเด้งเด้ง
เดี๋ยว <laughs> นี่ให้ดูเนื้อ อันนี้เป็นเนื้อหอยนะครับ อุ้ย
อุ้ยเด้งอีหลีค่ะเด้งอีหลี
มาแล้ว ยกขึ้นมาเลย นี่ครับ ขอดูหน่อย อื้อหือ งับเขาให้
อืมแซ่บ แล้วเขาแบบหนึ่งไม่ย่างดีนะใส่ตะกูใส่แบบอ่าตะไคร้อหย่างเนี้ยสินะมันก็เลยแบบหอมแซ่บ
เป็นยังไง อ่า อ่า
ดูตัวนี้ตัวใหญ่แห้งลุงมา
ขอดู ขอดูหน่อย
มักบะลุงหอยใหญ่ๆนี่ลุง
<laughs> หอยใหญ่ๆ <laughs> คิดไปไหนเนี่ยดาว
เอากระถามเธอว่ามักแบบหน่อยหรือแบบใหญ่
เออ <laughs> ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ขอดูหอยหน่อย ขอดูหอยหน่อย โอ
หอยหอยห้นีแม่นปะ
หอยนี่ หอยนี่ โอ้ ดูดูออกมาอย่างนี้เลยครับ อื้อหือ มาครับ
ขาด
นี่
จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ
เอาแล้วก็ไป อื้อหือกรุบกรุบไหม
ก็ กรุบ
ยกให้กี่คะแนนอันนี้
เก้า
เก้าเลยเหรอเฮ้ย
อืม
แสดงว่าเด็ดจริง
เพราะว่าถ้าหอยมันบ่สดมันสิบ่แซ่บ
อ่า
บวกกับหนึ่งใส่พวกอ่าข่าตะไคร้นี่บอกเลยว่าแซ่บมาก
อ่านี่